อืมที่ผมสนใจอีกอย่างคือรู้ไหม ผมรู้สึกว่าไอ้เรือเรือแพเนี่ย มัน มันนั่งได้ปะวะ ทุกคน ผมว่ามันได้วะ ผมว่าได้วะ ได้ปะวะ เฮ้ย ไอ้ โอ้ my โอ้ my god โอเค เพลินละคลิปนี้ อืมทุกคนขอโทษด้วยแต่ว่า เอ่อ เรื่องตามหาต่งตามหาเต่าอะไรอ่ะผม อุ้ย ลุง ลุงเขาร้องเพลงด้วยครับไม่ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงไหม เชี่ย โคตรขายอะเมืองเนี้ย คือมันคุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยว่ะเมืองเนี้ย เชี่ย ลุง มีคำแปลไหมอ่ะเฮ้ยขนลุกเลยอ่ะโคตรดีอ่ะ ที่ผมสตันเลยอะตอนดังลอยขึ้นมา ว้าว เต่าอะไรช่างแม่งอะทุกคน เอ้าหมดแล้วเหรอ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยมั้งเนี่ยใช่ไหม โอ้ยแต่ก็เร็วอยู่นะนี่คือมาถึงนี่แล้วนะนี่ก็เกือบครึ่งทางของหมู่บ้านนู่นแล้วครับเฉินวี่แล้วนะตรงนี้ท่าเรือจะไปอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเห็นเห็นไอ้ไม้เล็กๆนี่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองเฮ้ยก็ก็ อุ้ยร้องต่อว่ะ เชี่ย ประทับใจว่ะ โอ้โห คุณนึกภาพดิ มันจะมีแบบเอ่อแนวแบบสวนสนุกดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างงี้มันจะแบบทำธีมนี้ไหม ผมว่าประเทศจีนแม่งทำได้นะทำไปเล่น <laughs> อืม เอาจริง HoYoverse เนี่ย มันสามารถทำโฮโยแลนด์ได้นะเว้ย ผมค่อนข้างเชื่อในพลังของมันแต่ว่า เมื่อไหร่นะเด โอ้ยไม่เห็นเต่าเลยวะคือจุดประสงค์จริงที่ผมมานั่งเรือนี่คือ จะนั่งล่องเรือหาเต่านะยังไม่ไม่เจอเลยวะชิบหายละผมจะอัพเจ๊ยังไงวะเนี่ย อย่างน้อยๆขอเลเวลเจ็ดสิบอะคือผมไม่ได้กะจะให้เก้าสิบเลยนะแต่ ขอสักเจ็ดสิบก็ยังดีอะเอ้ยนี่ไงเต่า แต่บางโอ้ยนี่ไงมีมีแร่มีแร่ลุงลุง ลุงแป๊บนึงนะลุงขอโทษนะลุงไปละบาย
風よ散れ。
ขอโทษที่ไม่ได้ enjoy นะแต่ว่า อันนี้รีบจริง <laughs> เฮ้ยคุณผมคุณว่าเราจะ กลับไปอุ้ยตีไม่โดน เนเวียอย่าทำอย่างนี้เฮ้ยเราเราจะเราจะ กลับกลับขึ้นเรือทันปะ
風よ。
<laughs> โอ้แต่ท่าเรือมันอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะทุกคน อย่างปั่นเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย จับได้นะครับทุกคนผมบอกเลย มีนกกับแพะที่จับได้ นะ อืม เนี่ยเนี่ยท่าเรือท่าเรือมันไปอยู่ตรงนี้โอ้แสดงว่าเขาร้องตลอดทางเลยเว้ย โอ้โคตรเจ๋งเลยว่ะแม่งเลย ไอ้นกไอ้นกนี่ก็จับได้เหมือนกันครับ เนี่ย โบ๊ะ อ่าประมาณนี้เนาะ